ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปที่บริเวณพระปรางสามยอดนะฮะซึ่งบริเวณนั้นจะมีลิงเนี่ยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับเดี๋ยวเราจะ เดินไปกันเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็น ถนนปรางสามยอดนะฮะ จากภาพเนี่ยเห็นได้ว่า เราฝูงลิง อาศัยอยู่บริเวณตรงจุดนี้บริเวณตรงถนนนี้เป็นจำนวนมากนะฮะ สังเกตได้จากบ้านเรือนปิดเป็นแถบเลยนะฮะ ร้านค้าต่างๆ มีเปิดอยู่บ้างนะ นี่ฮะเริ่มมาแล้วจะเห็นจะมีฝูงลิงนะนี่นี่นี่ฝูงลิงนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตยื่น ยื่นไม้ก่อนนะฮะเพื่อเป็นอาวุธนะฮะ เนี่ยฮะก็จะมีฝูงลิง อาศัยอยู่นะนี่ฮะตรงนี้นะฮะ นี่อยู่โอ้นี่ ตรงนู้นจะอยู่เป็นฝูงเลยนะฮะเนี่ยบริเวณด้านหน้าของห้างทองสะอาดนะหนูฮะ เนี่ยตรงนี้ก็จะอยู่เป็น ครอบครัวเป็น family เลยนะตรงนี้นะฮะนี่ เราก็เดินมาถึงบริเวณ ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะเนี่ยก็จะเห็นว่ามี รั้วรอบขอบชิดนะฮะ ป้องกัน ลิงเข้าไปภายในอาคารนะฮะ เนี่ยฮะโอ้โหนี่ดูห้างทองทั้งนั้นเลยนะแถวนี้ส่วนมาก ก็จะมีลูกกรงนะฮะตามบ้านเรือนต่างๆนะเนี่ย ด้านหน้าจะเป็นศาลพระการนะฮะส่วนซ้ายมือจะเป็น พระปรางสามยอดขวามือก็จะไป สถานีรถไฟนะฮะ เมื่อมาถึงโซนตรงจุดนี้เนี่ยเนี่ยฮะเห็นลิงมาแล้วนะเนี่ยฮะ ลิงก็จะอยู่เป็น แก๊งจำนวนมากเลยนะฮะนี่ ตัวเล็กตัวใหญ่นะฮะ โอ้โหเนี่ยอยู่เป็นแก๊งเลยนะฮะนี่ นั่งรอ อาหาร ตรงนี้เป็น พระปรางสามยอดนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในพื้นที่นะ ตรงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่า ลิงเนี่ยอยู่เป็นแก๊งอยู่เป็นฝูงเลยนะแถวนี้นะฮะ ใครที่จะมาเที่ยวนะใครที่จะเข้าไปชมความงามของพระปรางสามยอดเนี่ยก็ ระมัดระวังลิงนิดนึงนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของพระปรางสามยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูลิงนะฮะปริมาณของลิง ที่อาศัยอยู่ตรงนี้เป็นจำนวนมากนะฮะนี่ ฝูงลิงตอนนี้ก็หลบร้อนนะ อยู่ตาม ตัวโบราณสถานนะฮะนี่นะ ลิงเยอะจริงๆนะฮะ สิ่งสำคัญเลยนะฮะ ต้องมีไม้นะต้องมีไม้เนี่ยฮะ ไว้ ป้องกันลิงนะฮะ และสิ่งสำคัญเลยนะฮะอย่านำอาหารเข้ามานะฮะเดี๋ยวลิงจะมาแย่งชิง โหนี่ลิง เยอะมากเลยนะฮะ ตัวเล็กตัวใหญ่นะนี่ ตรงนี้เป็นองค์พระพุทธรูปนะฮะ ถึงแม้ว่าเรามีไม้บางตัวก็ไม่กลัวนะฮะนี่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  ลิง หาเหาหาเห็บให้กันนะนี่ มีตัวเล็กนะนี่ตัวเล็ก โอ้โหมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะฮะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะฮะนี่ บ้านเรือนอาคารฝั่งนี้ โอ้โหลิงทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวพามาดูนะ ตรงนี้เยอะจริงๆนะฮะ น่าจะมีการให้อาหารนะเนี่ยเนี่ยมันมากินอะไรกันไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นข้าวโพดนะฮะ กินผัก โอ้โหเนี่ยกินผักกันนะนี่กินผักกัน ไอตัวเล็กมอมแมมเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงนี้มีน้ำให้กิน นี่ มีน้ำให้ดื่ม บางตัวก็ นี่ฮะ กินบนเสากินบนเสาก็มี ขวามือนี่เป็นรางรถไฟนะฮะรางรถไฟ สิ้นสุดไปทางที่เชียงใหม่ อ่า กินรู้สึกว่าจะกินผักคะน้านะเนี่ยนะเออ เนี่ย แกงกันด้วยนะเนี่ยพวกนี้ ก็เดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่นะฮะก็เดี๋ยวนักคาดว่าใน เร็วๆนี้ก็จะมาทยอยจับเหล่า ลิง บริเวณ พระปรางสามยอดแห่งนี้นะฮะ โอ้โหหนุนบ้านอาคารหลังนู้นนะฮะ ลิงก็เข้าไปยึดครองแล้วนะ หลบร้อนนะนี่นี่ตัวนี้หลบร้อนนะ หลบร้อน สำหรับค่าเข้าชมนะฮะบริเวณพระปรางสามยอดแห่งนี้นะฮะค่าเข้าชมอยู่ที่สิบบาทนะสำหรับคนไทยนะครับ อ้าปากด้วยนะนี่นี่อ้าปากคูแล้วนะ อืม บริเวณช่องจำหน่าย ตั๋วเนี่ยพี่เขาจะมีไม้นะฮะนี่ไม้เอาไว้ คอยปรามลิงนะฮะ ลิงร้อนนะฮะนี่ เล่นน้ำ
เนี่ยเดี๋ยวทอนตังค์ให้บอกเก้าสิบ ทอนตังค์
ทอนเท่าไหร่
เก้าสิบ เอาแบงค์ร้อยมาให้พี่ทอน
ร้อน
เออมันร้อนนะพี่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ